พลังงานไพ่ในเช้าวันนี้นะคะ หัวข้อที่ว่า เขาคิดและรู้สึกอย่างไร กับคุณนะคะ ซึ่งอาจารย์แม่สับไพ่ random นะคะ แล้วก็อัปเดตไพ่ขึ้นมานะคะ วันนี้เช้าวันที่ 3 สิงหาคม 2528 บอกได้เลยนะคะว่าความสัมพันธ์ที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่กับใครบางคนในใจของคุณนั้นนะคะ ในตอนนี้นะคะบอกเลยว่า ตำแหน่งไพ่นะคะ ด้านบนเป็นไพ่24 ด้านล่างเป็นไพ่ Oracle Love Is ชุดที่ 2 นะคะ มันยังมีปัญหา มันยังมีเรื่องราวความวุ่นวาย คิดไม่ตกนะคะ คือ Five of Wands แล้วก็ ไพ่ของความวุ่นวายนะคะ ไพ่ของความที่แบบว่ามืดแปดด้าน ไพ่ของความขัดแย้งนะคะ คุณและเขานะคะในenergy ตัวตนนะคะ ไพ่ใบแรกทั้งคุณและเขาเนี่ยมันมีอะไร หลายเรื่องนะคะที่มันยัง ไม่ลงรอยกัน มันยังมีปัญหา มันยังขัดแย้งกัน มันยังจูนกันไม่ได้นะคะ มันยัง ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันในเรื่องของความคิดหรือในเรื่องของความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันยังมีปัญหา นะคะ ตอนนี้เนี่ยฝ่ายของเขาเนี่ยขึ้นไพ่ Eight of Pentacles นะคะ Eight of Pentacles หมายถึงเขาเองนะคะกำลังงุ่นง่านอยู่นะคะในเรื่องของการทำงาน นะคะในเรื่องของการที่เขาเนี่ย มีนิสัยอะไรแบบเดิมๆทำอะไรในรูปแบบเดิมๆยังไม่เปลี่ยนแปลง ยังมีความขยันขันแข็งในเรื่องของการทำงาน ที่ยังคงทำงานต่อไป นะคะยังคงลงทุนลงแรงกับหน้าที่การงานต่อไป นะคะ Three of Cups นะคะ ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ตัวเขาเนี่ยยังสนุกสนานนะคะกับงานกับบริวารกับคนรอบข้างหรือเขาเองคนคนนี้อาจจะมี ใครหลายๆคนที่เข้ามาชอบพอเขามาเป็นตัวเลือกให้เขาแล้วเขาเองก็ยังแบบ ลั้นลายัง enjoy อยู่กับ สิ่งเหล่านั้นหรือบุคคลนั้นๆนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดส่วนคุณเนี่ยคุณเองเนี่ย ในตอนเนี้ย นะคะคุณเองก็ <laughs> นะคะคุณค่อนข้างรักเขาอะ คุณค่อนข้างที่จะหลงเขาคุณค่อนข้างที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขาแล้วคุณก็รู้ด้วยว่า คุณกับเขาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะลงรอยกันได้หรือไปด้วยกันได้มันมีความแตกต่างอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในระหว่างตัวคุณและเขานะแต่คุณก็ยังมอบ ความรู้สึกดีๆให้เขานะ คุณเองก็ยังรู้สึกดีๆให้กับเขาถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าเขาเองเนี่ยนะคะ มีผู้คนมากมายเข้ามาให้เลือก คบหาหรือให้เลือก คบค้าสมาคม นะคุณเองก็ทราบนะคะไม่ใช่ว่าคุณไม่ทราบ แต่ดูเหมือนคุณจะเป็นความรักที่ เหมือนคุณน่ะมีความรักมีความรู้สึกที่ดิ่งลึกลงไปในจิตใจ เป็นในลักษณะที่ว่าคุณรู้สึกดี คุณก็รู้สึกดี คุณคิดจะให้ความรู้สึกดีๆเขาโดยที่คุณไม่ได้คิดที่จะหวังผลตอบแทนอะไรใดๆ เหมือนคุณมองว่าคุณรู้และคุณเข้าใจตัวเองนะว่าคุณน่ะ มันเป็นความลุ่มหลง แต่เหมือนคุณอยากมองเห็นเขาเติบโต ในขณะเดียวกันเขาก็ ถ้าอ่านไพ่รวมกันนะ ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกดีให้กับคุณนั่นแหละ แต่แค่คุณยังไม่ใช่สำหรับเขา แล้วเขาเองยังสนุกนะคะ กับชีวิตของเขา กับสิ่งที่เขาทำ กับงาน กับหน้าที่ที่เขาต้องดูแลรับผิดชอบ กับ ทีมงาน กับบริวาร กับครอบครัว นะคะ คนรอบข้างของเขาอยู่นั่นเองนะคะ เขาให้ความสำคัญ กับบุคคลเหล่านั้น นะคะ ซึ่งถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม เขารู้สึกดีนะ หน้าไพ่เนี่ย เขารู้สึกดี แต่มันดูสิ มันเป็นความรู้สึกดีที่มันแตกต่าง ถ้าอ่านให้ละเอียดแล้วมองให้ลึกซึ้งจากหน้าไพ่นะคะ บอกได้เลยว่า เขารู้สึกดีกับคุณ แต่เขามุ่งไปที่ในเรื่องของหน้าที่การงาน นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนฉลาด หลักแหลม หัวคิดของเขาอ่ะ บางเรื่องบางอย่างคุณไม่ทันเขาหรอกนะคะ เขาหัวคิดของเขามันไปเป็นในทางในเรื่องของอนาคต เรื่องของความก้าวหน้า เขาใช้สมองมากกว่าความรู้สึก นะคะ หัวคิดของเขาเนี่ยเป็นเรื่องของการคิดถึงเรื่องของหลักการ การหาเงิน การทำธุรกิจ การสร้างงานสร้างเงิน แต่คุณน่ะ ยังมีอารมณ์นะคะ ในเรื่องของ ความรู้สึก ในเรื่องของจิตใจ เหมือนคุณคิดในเรื่องของจิตใจ คุณเป็นคน ถ้าเอาง่ายๆอ่ะ เวลาคุณรักใครชอบใครอ่ะ คุณไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์อะไรใดๆเข้ามาเลยนะ คุณให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ คุณรักคนหรือคุณให้ใจใครไปอ่ะ คุณให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ คุณไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไร แต่เขาคนนั้นน่ะ โอ้โห อาจารย์แม่ก็ต้องพูดนะ ดูสิไพ่มันแตกต่าง Eight of Pentacles อ่ะ <laughs> ไพ่เหรียญคือไพ่ทำเงินสร้างงานการหาเงินอ่ะ แต่คุณน่ะคือคุณมอบความรู้สึกอ่ะ มอบความจริงใจอ่ะ นะคะ มอบความบริสุทธิ์ใจให้อ่ะ คุณไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรอ่ะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์แม่มองว่า ถ้าเปรียบเทียบพลังงานในวันนี้นะคะ ความรู้สึกระหว่างคุณและเขาอ่ะ ถ้ามาชั่งน้ำหนักดูตามหน้าไพ่แล้วอ่ะ นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกให้เขามากกว่าที่เขาให้ความรู้สึกกลับมานะคะ เขามีความรู้สึกให้คุณได้ไม่เท่าคุณเลยนะคะ เพราะความรู้สึกของเขามันพุ่งเป้าไปที่ความ ไปในที่แบบผลประโยชน์นะคะ ในเรื่องการงานการเงินการสร้างเม็ดเงินนะคะทำยังไงให้เขาเติบโตก้าวหน้าอยู่ได้อยู่รอดทำยังไงให้ชีวิตของเขาสมบูรณ์มั่งคั่งมีผู้คนห้อมล้อมนะคะเขามากมายเหมือนเดิม หรือมีคนคอยส่งเสริมเขาในเรื่องของหน้าที่การงานคอย support เขาในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์แม่มองว่าความรู้สึกนี้นะคะถามว่าไปต่อได้หรือไม่อาจารย์แม่จะไม่ใช้ความรู้สึกนะคะในการทำนายแต่เดี๋ยวอาจารย์แม่จะ random ไพ่นะคะว่าคุณจะสามารถไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้หรือไม่นั่นเองเพราะว่าไพ่มันก็ค่อนข้างขึ้นมาแล้วว่าถ้าไปต่อคุณเองก็เหนื่อยเพราะมันเป็นไพ่ที่ตัวเขากับคุณเนี่ยมันไม่ลงรอยกันนะคะพลังงาน energy เนี่ยมันคนละขั้วคนละด้านกันนะคะมาดูกันนะคะไปโอ้โหความสัมพันธ์นี้ไปต่อยากนะคะทุกคนไปต่อยากคุณเหนื่อยค่ะถ้าคุณถอยได้คุณถอยเลยไพ่ Six of Swords นะคะ Seven of Wands นะคะแล้วก็ไพ่ The Chariot นะคะตัวเขาอะยังลังเลอยู่เลยตัวเขาอะ this way that way this way that way นะคะเขาจะไปทางนู้นหรือจะไปทางนี้อยากจะมาหาคุณแต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องแอบแอบหลบๆซ่อนๆ Seven of Wands นะคะถ้าเขาเลือกคุณนะคะปัญหามากมายตามมาแน่นอนเพราะว่าเห็นไหมคะไพ่ Five of Wands ก็ขึ้นมาแล้วว่าคุณกับเขามันเข้ากันไม่ได้มันไปด้วยกันไม่ได้นะคะตอนนี้เขารู้ตัวแล้วนะว่าคุณไม่ใช่สำหรับเขาแล้วนะคะคุณถอยออกมาเถอะค่ะนะคะแล้วก็ถ้าคุณยังยื้อนะคะต่อไปหรือว่าคุณยังให้ใจเขายังพยายามรักษาความสัมพันธ์บอกได้เลยความสัมพันธ์นี้นะ Six of Swords นะคะไพ่6ดาบเป็นความสัมพันธ์ที่ลับๆเปิดเผยไม่ได้คบหาไม่ได้จริงจังไม่ได้ชัดเจนไม่ได้ต้องหลบๆซ่อนๆแล้วคุณเองก็คือเป็นคนที่เจ็บนั่นเองนะคะเอาละพลังงานในวันนี้นะคะไพ่ดาบไพ่ไม้นะคะขึ้นมาค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะไพ่ไม้นะคะชาวพลังงานนะคะไพ่ไม้นะคะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะทุกคนนะบอกได้เลยว่า เอาแบบสำคัญสำคัญหลักๆเลยนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ไพ่ของพระจันทร์เมื่อสักครู่นะคะ อันนี้เห็นไหมคะพระจันทร์ และอันนี้ก็ไพ่ Oracle Love Is ไพ่พระจันทร์นะคะไพ่การหลงมัวเมาไพ่ของความไม่ชัดเจนนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก น้อมรับคำทำนายกันไปเลยนะคะทุกคน แล้วก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ จิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์ ใครสนใจสั่งซื้อไพ่พระปู่ลองไพ่ก็เช่นกัน แอดไลน์ honey.456 เข้ามานะคะ บ้านเขียวนะคะ มีแอดมินคอยตอบกลับทุกคน บ๊ายบาย แล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ